Time to get the party started. Weapons open. Investigate that noise. Contact! Take cover! Go find whatever made that noise.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม มีคนย่องนะ อ้าวลั่นหัวไปไม่ใส่หมวก เฮ้ย เกือบเขาย่องมาซะ เหมือนหนอน ทางนี้แน่เลย ยัดเลยละกันฮะท่านผู้ชม สแนปแอะ หัวหนึ่ง เก็บของไม่ดูหน้าดูหลัง โอ้ยเสร็จลืมๆเลยฮะท่านผู้ชม รวยล้นฟ้าแน่ครับจังหวะนี้ บอทยิงคนหรือยิงกันวะนั่นน่ะ ฝั่งทางโน้นนะ โอเคฮะแวะไปเปิดการเรื่องก่อนเลยแล้วกัน มีคนเปิดไว้หรือยังหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะฮะท่านผู้ชม โอ้ยกระตุกแท้เดี๋ยวนี้ เจ็ดหม่อมเอ้ย ไอ้ยาศพลืมๆ เปิดไปแล้วละมั้ง โอ้เกลือ โอ้ ลื่นเถอะ ไปยิงแค่นั้นผมไปยิงนะ เดี๋ยวออกไม่หลายเดี๋ยวออกไม่หลาย ทิ้งกระเป๋าไว้นี่ก่อนละกันนะฮะ มีคนกดลิฟต์ว่า นั่นละ ทำให้ผมอิ่มแท้ อย่าเพิ่งไปนะน้อง สตัน ลูกนั่งไงกูลูกนั่งไงน้อง ให้เพื่อนมันไปนะผมขอแค่นี้พอ ไม่เอาอะไรมาก แค่บอกรักผัว หรือเปล่า โอเคฮะลิฟต์ปิดแล้วนะ เพื่อนเขาน่าจะออกกับลิฟต์แล้ว ว้าวสุดใหญ่สุดใหญ่ อี อะไรกระดอกระเดียได้ ผมวิ่งเช็คก่อนนะ เฮ้ย เอาโผล่ นึกว่าจะโผล่แต่หัว คุณมีผมก็มี คุณมีผมก็มี คุณมีผมก็มีโดนสตันวะน่ะ แหลกเกินว่ะ ไอ้13จริงวะเนี่ย เวลาเหลือเยอะนะไม่ต้องรีบนะฮะท่านผู้ชม วิ่งหลอกวิ่งหลอกเชิง ยกไก่ ตายระเบิดหรือเปล่า เช็คนะเผื่อเพื่อนเขามาลูดศพ เอาเสียงนั้นนะครับ ไอ้ยามันไม่วัดเลยว่ะ ไม่ต้องรีบนะ ทางออกอยู่กับเรา สองทางเราคุ้ม แค่นั้นแหละ ลืมเช็คในห้องเลยว่า ไม่น่าจะมีหรอก มีผมก็ตายแล้ว นิ่งเกิน นิ่งเกิน เอาวิ่งไปเสย เฮ้ย แลกแกะ ไอ้ยา ปิดไม่ติดอีก ปิดไปก่อน วิ่งไปออกหรือเปล่านะ รีบเคลียร์ รีบไปดักเลย นะท่านผู้ชม ว้าย ลืม สละ M4AP ไป กระสุนพารวยเลยนะ โอ้ยเป๋าใหญ่ๆทั้งนั้น โอ้โห AR สองบอกเลย เป๋าใหญ่มา ออกเร็วนึกว่าจะมีของดี เฮ้ย เสียงคนโอ้ คนวิ่ง มันวิ่งออกหรือมันย่องวะ โอ้โหออกไปแล้ว ลืมดูปิง ปล่อยมันไปแล้วกันนะ แบ่งๆกันไปเนาะ ทิ้งเพื่อนก็แบ่งๆกันไป ฟาร์มฟรี แค่นั้นเนี่ย เดี๋ยวลงไปเปิดเซฟข้างล่างเลยแล้วกันนะ กระเป๋าใหญ่ผมวางไว้ไหนวะ ลืมอะ ทิ้งไว้ไหนวะ น่าจะหลังประตูนี้หรือเปล่า ฮะ ไม่มีว่า ตรงนี้ก็ไม่มี กระเป๋าหาย แม่งเอากระเป๋าผมไปด้วยหรือเปล่า ของลืมเลยนะน่ะ ออกร่านได้ด้วยแค่นั้นเนี่ย What the เอ้า หายหรือว่าผมลืม หรือว่ามันขโมย โอ้จะลื่นเนี่ย เห็ดหม่อมเอ้ย ของนิดเดียวเอง นิดเดียวแต่ก็ราคาแพงนะท่านผู้ชม ที่เคารพรักทุกท่านนะฮะ
Enemy position confirmed.
เปิดเซฟข้างล่างดีกว่า ภารกิจนี้มันยิงใครวะ งงวะ น่าจะข้างล่างหรือเปล่า ฮะ เอ้าไม่สำเร็จโอ้ อุ้ย ยิงก็บ่ขึ้นบอทก็ โอ้ ยิงตรงไหนวะ ภารกิจเนี่ย ของยิงน้อยๆ ของแดงก็ไม่มา นะท่านผู้ชม ลู่ดี ยิงก็ไกล แม่นอีก นั่นแหละ กระเป๋า ในห้องผอ.ไปเช็คดูแล้วกันนะฮะ ถ้าไม่มีมันก็ออกไป นี่แหละฮะอยู่นี่ จัดของแล้วออกกันเลยดีกว่านะฮะท่านผู้ชม ภารกิจอันนี้ใครรู้ช่วยบอกผมทีนะ ท่านผู้ชม ออกเท่าไหร่กันนะครับ ออกล่านนะฮะท่านผู้ชมออกล่าน